เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าของบ้านสภาพดีอากาศดีท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่น บนพื้นที่กว้างขวางครับแปลงนี้มีพื้นที่ถึง 1 งานกับอีก 15 ตารางวา หรือว่า 115 ตารางวาครับ บ้านยกพื้นครับยกพื้นขึ้นมาหน่อยกำลังสวยเลย สะอาดไม่เปื้อนไม่เปียกไม่แฉะ พื้นที่เหลือปลูกต้นไม้ทำสนามหญ้าได้ ภายในมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องครัว ห้องอเนกประสงค์นะครับ แถมแอร์ 3 เครื่อง เครื่องกรองน้ำ แทงน้ำ แถมครบๆครับ แถมเตาอบให้ด้วยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ไม่เก่าไม่โทรม เจ้าของดูแลอยู่ตลอด นี่ครับ ราคาเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นครับ พื้นที่ 115 ตารางวา ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ราคานี้เครดิตดีมีเงินทอนเป็นแสนเลยครับ เครดิตดีมีเงินทอน 300,000 เลย ราคาประเมินได้ 1.5 ล้านครับ แต่ขายเพียง 1,190,000 เท่านั้นเอง ใกล้กับสหกรณ์เกษตรน้ำพอง ใกล้โลตัสน้ำพอง ทำเลดีเดินทางสะดวกครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง น้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านสนอยู่ สามารถติดต่อเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัส